อ้าว เอาเห็นแล้วบัดนี้
สวัสดีครับ ผมพี่ชายเนาะเลียน ชัยพร ยูทูบเบอร์นะครับมีโอกาส ได้ครับ พี่น้องที่กำลังเดือดร้อน นะเกี่ยวกับ นะ เขมร
อืมกัมพูชา
นะ วันนี้ให้อยากถามความรู้สึกของเขา นะที่ว่ามันเกิดอย่างเกิดขึ้นขนาดไหน ตอนนี้ในข่าวเขาได้ว่า50-50อยากมาคุยกับน้องเพื่อน นะว่ามันเป็นยังไงอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสอบถามเลยเนาะ
ครับผม
เป็นทางใดทางบ้านเฮา
ก็ตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ยัง50-50อยู่ครับ
50 50 เสียดังๆเลยเออ
ก็ยังมีการ เตรียมพร้อม ตลอดเวลาตลอด24ชั่วโมงอยู่ในตอนนี้ ครับเพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้ก็ มันก็ยัง บ่สู้ดีปานใด
บ่ปกติ
ครับบ่สู้ดีปานใดบ่ปกติ นะครับเพราะว่าทาง อำเภอเพิ่นก็ ให้เตรียมพร้อม ทุกเวลาครับ ทุกเวลาที่เราสิต้องได้ อพยพออก ทุกเวลาครับ
ในการเตรียมพร้อม
ครับมีการเตรียมพร้อมตลอด
เกี่ยวกับผู้สูงอายุเฮาเด้
คือเกี่ยวกับผู้สูงอายุในตอนนี้ก็คือบางพื้นที่บางหมู่บ้านเพิ่นก็ให้ย้ายออก
โอ้ฮะ
ครับให้ย้ายออกไปก่อน ให้ย้ายออกไปอยู่ศูนย์พักพิง ชั่วคราว อย่างพวก ผู้ที่ผู้ป่วยติดเตียง ที่ ต้องเคลื่อนย้ายแบบยากๆแหน่เพิ่นก็ให้ย้ายออกแหน่ เป็นบางส่วนครับ
มีข่าวได้ยินข่าวว่าเขาเสียงระเบิด จังพี่น้องอยู่ทางพนมดงรักจังซี่ ว่ามันมีจริงอีหลีบ่ระเบิดนี่
ระเบิด อยู่ในเขตแถบชายแดนก็คือ มันจะมีเป็น บางช่วง ยังมีแบบได้ยินแหน่เป็นบางช่วงแต่ว่าก็บ่ถึงกับรุนแรง นะครับ
แต่เขาก็การเตรียมพร้อมเฮามัน สุดยอดอยู่แล้ว
ครับเตรียมพร้อมต้องเตรียมพร้อมไว้ บางคน กระเป๋าเสื้อผ้ายังบ่เอาลงจากรถก็มี
โอ้โห
ยังบ่เอาลงจากรถเลยเตรียมพร้อมครับต้องเอาเก็บใส่รถไว้ตลอด
คือเตรียมพร้อมแล้ว
แล้วก็กระเป๋าเสื้อผ้าก็คือเก็บใส่กระเป๋าไว้ตลอด
ครับนั่นก็คือการสัมภาษณ์ของน้องเพิ่น เราได้ฟังแล้วเราก็ อุ่นใจในส่วนหนึ่ง นะว่ามันจะเกิดได้ไหมเกี่ยวกับ ทุกมื้อนี่เราก็คอยเบิ่งแต่อย่างน้อยๆเราก็ฮัก ของสองประเทศอยู่นั่นแหละ นะถ้ามันเกิดขึ้นได้ว่ากันอีกทีนึงเนาะ
ครับ
นะท่านก็ขอให้โชคดี
ครับ
นะแล้วเจอกันเนาะ
ครับ
นะครับขอบคุณครับครับก็ขอบคุณทางผู้ดูแลให้ขอบคุณทางทีมข่าวเขาด้วย ครับ
ครับ เราผิดไป
ครับผมชายนะเลียน ชัยพรวันนี้มาพ้อพี่น้อง นะฮะ บ้านเฮามันกำลัง50-50นะตอนนี้ก็มาซอยงานดอกเพิ่นก็ว่าเพิ่นว่าย่านก็ว่าย่านดอกเนาะ
อืมบ่ก็บ่ได้เราก็ธรรมดาอยู่แต่ว่า
เห็นไหม ว่าย่านดอก คือบ้านเฮานี่ละ เฮาก็คิดเอาซื่อๆเนาะ
เขาแรงกับผ้าแรงเออ
แม่นอยู่แม่นอยู่ อยู่ฟังพุ่นนี่มันอากาศมันเป็นจังไดมันเปิดระเบิดมันหลายอยู่ติ
หลายแล้วเนาะ
ว่า
กูว่าแล้วอยู่
โอ้ บ่ แต่บ้านเฮามันบ่มีมันก็ดีไปจังนึงเนาะ
แม่น ยังเก็บบ่ทันเบิดอยู่เขาเรียกว่าสิหาอีกอยู่
บ่
ช่องบกอยู่ช่องมะเขือพุ่มมะเขือเออ
เออ เออ
แล้วก็ข้าวออกมาเรื่อยๆเนาะ
เออ
เออ
ก็คิดฮอดเนาะคิดฮอดอยู่เนาะ
เออ
นะ ทางพุ่นมีงัวมีควายบ่ทางพุ่น
มีแล้วเนาะ มีคือกัน
ก็เป็นห่วงมันล่ะเนาะ
มีห่วงอะเนาะ
นะ
มีเบิดแล้วเนาะ
ลูกชายเฮาหมอมาเนี่ยให้อยู่ของหัวของครัวบ่ได้
แม่นอยู่แม่นอยู่ อันนี้เขาก็สิกลับบ้านนะครับนี่ กลับเชิงเนาะ
เขาลุกบังเกิดกันไม่จะหลวงพ่อ
โอ้เนาะนะ
เขาบนดาน
นี่ก็ความลำบากของ พี่น้องทางชายแดนนะครับก็คือบ้านเฮาก็ยังดีแน่อยู่นะเอาใจซอยเหลือเพิ่นเด้อครับทั้งพี่ก็ได้ นะเห็นก็ น้ำตาไหลอยู่ทั้งพี่ก็ได้นะครับผมเอาข่าวให้พี่น้องได้เห็นเด้อ นะฮะอันนี้ ชีวิต มันเกิดขึ้น ชายแดน
ขาบุ้ง
นะ
ที่เป็นมองหลักมันว่าขึ้นเบิด
มื้อนี้ก็จะได้กลับบ้านอยู่แล้วเนาะ
ครับ
นะขอให้โชคดีใช้เวลาเนี่ยที่เจ็ดๆเนาะครับผม มาขอให้โชคดีขอให้โชคดีพี่น้องเนาะ แหลนลูกเราเปิดลูกเรา มา ครับ ครับ ขอให้โชคดีขอให้โชคดี ระยะทางเฮากับบ่นั่นดอกเนาะประมาณจัก2
อยู่บ่ได้เสียง
ชั่วโมงเสร็จ2 ชั่วโมงเนาะ
ประมาณนั่นแหละครับ100 กว่ากิโล
ครับ นะ ขอให้โชคดีพี่น้อง นี่ก็คือ พี่น้องเพิ่น มาซอยงานศพครับพอดีที่มันเกิดปัญหาก็คือ ชายแดน นะฮะ ราคามาเก่งเด้อ ขอให้โชคดี
โอ้ตั้งนี้เมาแอบ่นี่
<laughs> เอามาอ่ะ ให้โชคดีเด้อ ครับผมโชคดีโชคดี ครับ เนี่ยมันเดือดร้อนเนาะ
จังได้ไก่เลือกบ้านเฮาก่อนเด้อ
ขอให้โชคดีเด้อทั้งคนก็ได้เด้อครับครับ
ยายจิ๋ว
อันนี้เขาเดือดร้อนครับชายแดน บ้านเฮาว่าไข่อยู่ใดมันบ่ได้เดือดร้อนคือเพิ่นเพิ่นนี่เดือดร้อนเนาะ มันลำบากคือกันเนาะ ลำบากกันทั่วไปนั่นแหละ เอออดทนเอาจักวางหนึ่ง 50 50มันเขาสิจังไดก็ต้องเบิ่งเขาก่อน